เฮ้ย ตุ๊กแกมันมาจากไหนเนี่ย แปลกมากเลยอะ เฮ้ย โดนงูกัดแน่เลยจัวเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นตุ๊กแกไหมครับ เฮ้ย แสดงว่าต้องมีงูสิงงูอะไรอยู่แถวนี้เห็นไหม เฮ้ย งงมากเลยอะ เพราะปกติตุ๊กแกมันต้องอยู่ตามฝาผนังเห็นไหม มันต้องอยู่ตามฝาผนังนะ เฮ้ย เหมือนกับว่ามันเมาอะไรสักอย่างเลยนะ นี่ เฮ้ย โดนงูกัดหรือเปล่า งงอะ เมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แปลกอะ แปลกมาก ไม่รู้มีงูหรือเปล่านะครับ แถวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีมันจะมีงูสิงนะครับ หรืองูเขียวนะครับ กินตุ๊กแกนะครับ งงอะ อยู่ๆมันมานอนแบบลักษณะนี้เหมือนกับว่ามันโดนทำร้ายมานะครับ ซึ่งสัญชาตญาณตุ๊กแกมันไม่มานอนโชว์ร่างกายแบบนี้หรอก มันจะต้องไปแอบอยู่ตามฝาผนังครับ งงมากนะครับ เหมือนว่ามันมีตัวอะไรลากเข้ามากิน หรือว่ามีคนเบื่อมันนะครับ แปลกมากนะครับ แปลกดี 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 งงอะ เฮ้ย งงอะ อยู่ๆมันมานอนเหมือนกับโดนทำร้ายแน่นอนครับ นี่แสดงว่ามีงูแน่แถวนี้ ต้องมีงูแน่นอนครับ